ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่สวนลุงหมงนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่เขตนนทบุรีนะครับอำเภอไทรม้า สวนหมงเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมให้เล่นเยอะแยะเลย เราไปเช่ารถ atv มานะครับ ก็ขับรอบตรงนี้ครับเป็นสวนมะพร้าวนะ พื้นที่ใหญ่มากนะครับ เราสามารถขับรอบตรงนี้ได้ หรือว่าใครอยากจะไปเล่นกิจกรรมทางน้ำพายเรือนะครับ หรือว่ากิจกรรมที่เป็น zipline ก็ได้ หรือว่าเราชอบทานข้าวนะครับ เราก็มาแวะทานข้าวกันได้นะครับ นี่คือรถที่เราเช่ามานะครับ ไป เดี๋ยวเราก็จะขับไปรอบๆสวนมะพร้าว ไปกันเลย เราก็มาเช่าตรงเนี้ย atv เนี่ยนะครับคันหนึ่งอันนี้ตกคันละ สามร้อย บาทนะครับ สามารถนั่งได้ สองคน atv เขามี สอง แบบนะ แบบออโต้นะครับ กับอันนี้เราเป็นแบบที่ใส่เกียร์เหมือนมอไซค์นะ ใส่เกียร์ก็สำหรับคนที่เคยขับมอไซค์ก็สามารถตัวนี้ได้นะครับ ส่วนใครที่ไม่ถนัดใส่เกียร์ก็ออโต้ได้เหมือนกันนะครับ ไป ไป มันไหม <laughs> น่าสนุกไหม มาดูกันนะครับว่า atv สามารถยกล้อได้หรือเปล่านะครับ เฮ้ย ยกได้ <laughs> มาขึ้นเลย สวนลุงหมงดูบรรยากาศดิ นี่คือซ้ายขวานะครับ เป็นต้นมะพร้าวทั้งหมดเลย ซ้ายขวา หรือเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ดีไหม ลองดูไหม หมอบเร็วหมอบเร็วหมอบเร็ว เอาไว้ถ่ายคนซะแล้วทีนี้
ตัดแต่ต้องรอมันละ โอ้ยตัวนั้นสีขาว ตัดมั้ง